โอเคอยู่นะครับหัวน้ำนะครับ เนี่ยครับผมเป่าใส่แต่มาเล่นตอนจบ เนี่ยครับการป้องกันคือมิวจะต้องเอาควันเนี่ยไปทั้งตัวเขาถ้ามันต่อเยอะๆนะครับ
หายากอันนี้ไม่ใช่ใบพายมันเป็นอันนี้ที่ทิ่มอ่ะหนูไม่ชอบ
<laughs> โอ้ยังไม่ใช่ร่องนี้นี่หว่า
ลองนะถูกแล้วนะลองสวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงจุดแล้ว
ผึ้งเบลเลอร์เลยนะครับผมอยู่ข้างๆเองนะครับอยู่พุ่มมะนาว พอดีเขาเก็บมะนาวไม่ได้นะครับมาแถวเนี้ยบางทีเนี่ยมันได้ยินเสียงบางทีเสียงเครื่องเนี้ย ก็เพราะฉะนั้นนะครับผมไอ้เสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ หรือเรือก็ได้อย่างที่เขามาเก็บมะนาวเนี่ยแป๊บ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  เปอร์เซ็นต์ที่ผึ้งจะแตกมาต่อยนั้น สูงนะครับผม แล้วก็วันนี้คุยเรื่องครบอีกหน่อยนึงเมื่อวานลงไปนะครับผม เนี่ย อันนี้คลิปนี้ผมใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าที่เขาแห้งๆอยู่ใต้กกนะครับผมเอาแห้งจริงๆ จุดนะครับผมถ้ามันไม่ควันเนี่ยเอามีดแซะออกนะครับ พอแซะออกปุ๊บเนี่ยไฟมันจะสวนให้ตั้งลงแบบนี้นะครับผมสวนขึ้นมาเนี่ยเวลาเป่าสังเกตผมจะเปิดในโม่งแล้วผมเหมือนจะยกกาดบางหน้า พอควันขึ้นมาเนี่ยผมก็เป่าพวดเข้าไปตาหารังผึ้ง คือผึ้งมันจะฮื้อแตกไปเลยไม่เหมือนมิมนะครับผมแต่มิมมันจะหดนะครับผึ้งจะแตกบินตามตัวเราเนี่ยเต็มหมดนะครับ แต่อย่าไปกลัวนะครับผมอันนั้นคือเป็นธรรมชาติของผึ้งหลวงนะครับผม
เมตรกว่า
ในการแตกนะครับขอเด้อครับผมเขาให้มาตีออกเด้อวันนี้ต้องตีหมด
เพราะว่า
ทั้งหมดเลยนะครับ
เขาจะเก็บมะนาว
ใช่เขาเก็บมะนาวไม่ได้ภายใน 2-3 ร่องเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ดูอีก เผื่อมีอีกนะครับผมก็ว่าเวลานั้นนะตัวมาตอมเยอะเหมือนกันนะครับผม ไฟแช็กพก2ตัวน้องๆเวลาไปตีผึ้งนะครับคนละตัวคนสมมุติผึ้งสูงคนล่างก็ต้องมีครบนี่ครบเจ้ามิวนะครับเจ้ามิวจะใช้สาบเสือได้ป่ะหนู
ใช่ครับเสือหน่อยนึงปนใบตอง
สาบเสือกับปนใบตองนะครับผมแล้วก็ห่อหุ้มด้วยสาบเสือนะครับผมแต่มิวก็จะมัดใหญ่หน่อยควันเป็นเตาถ่านนะครับ
อัน
การตีผึ้งแล้วก็หน้ากากน้องๆเนี่ย
เขาบอก ให้ใช้ใบแห้ง
นะครับ ใบ250รวมส่งไปติดต่อที่เพจหญิงพลอยกำแพงเพชรเฮ้ย
ยิงพอยเฉย ยิงพอยเฉย
เพจหญิงพลอยนะครับลูกสาวผมเองนะครับพิมพ์กันไปเลยในเพจ Facebook นะครับหญิงพลอยก็จะมี น้องพลอยอยู่นะครับผม ของผมบางทีไม่ได้ตอบเม้นเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับผมเม้นเยอะด้วยแล้วก็ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้นะครับบวกกับร่างกาย อ่อนแอหน่อยนึงก็เลยไม่ค่อยได้ไปหาผึ้งสักเท่าไหร่ท่านที่สั่งก็โอ้โหขาประจำเนี่ยส่วนมากขาประจำ ก็จะมาทวงก่อนนะครับผมเพราะว่าเราก็ต้องหาเขาก่อนนะครับผมต้องขอกราบขออภัยว่างั้นเถอะนะครับผมการลงคลิปของผมก็จะเป็นการสอนตีผึ้งนะครับผมตีผึ้งหลวงนะครับการเข้าจู่โจมการตัดการอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการตัดด้วยวันนี้นะครับถ้าน้องๆเจอแบบแก่นะครับผมถ้าจะตัดมาขายจริงๆเนี่ยเรามีวิธีที่จะปล่อยให้มันอยู่อีกตัดแต่ปล่อยให้อยู่ตัดยังไงนะครับไปดูกันแต่คลิปนี้ต้องตัดหมดนะครับผมแต่จะสาธิตให้ดูไป น้องๆตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังผึ้งนะครับมันมีทางช่องทางเข้านะครับผม น้องๆต้องจุดครบก่อนนะครับผม เนี่ยครับจุดเลยนะครับ วันยังไม่ต้องจุดนะหนู
ดูแล้ว
เนี่ยครับแล้วก็ตั้งลงนะครับผมทำให้เกิดควันนะครับ เห็นไหมฮะเกิดควันเยอะแล้วก็ลุยเลยนะครับผมยังไม่ได้ใส่โม่งนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเป่าครับผม เห็นไหมฮะใส่ไปเลยครับผม นี่หนูอยู่นี่ เอ๊ะเขาเก็บป่ะเนี่ยไอ้เถาตำลึงเนี่ย
ไม่รู้ กลิ่นควันของมันใบนี้แทงจมูกมาก
หนูฟันมา
ขอจุดหน่อยได้ไหมหัว
เนี่ยครับผมสังเกตนะครับ หัวน้ำก็โอเคอยู่นะครับหัวน้ำนะครับ ใหญ่ครับเพื่อนๆ แก่แต่ยังไงก็ต้องตัดออกหมดนะครับผม ต้องตัดออกหมดจริงๆนะครับ อ้วนพอแล้วหนูไม่ต้องครับเอาของพ่ออย่างเดียว เนี่ยครับผมเป่าใส่ในนี้ผมตับใส่ไปชุดนึงแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าเพิ่งมาใส่นะครับ โบกไปเลยครับผม
นี่ มันจิ้มจริงๆนะเนี่ยหลังเนี้ยใจดี
นี่ แต่น้องๆต้องสมควรที่จะสวมหน้ากากเนี่ยนะครับมันกันได้ดัดมาอย่างเงี้ยนะครับ
เมื่อกี้โดนไปหลายแม่แล้วครับที่หัว
ผมโดนไป2 ทีแล้วนะครับ
น้ำไม่เต็มเท่าไหร่นะข้างล่างอ่ะแต่ข้างบนยอดเต็มเลยมิดตา
โอ้ถังหนูไม่ได้เอามาเลยอ่ะ
มีดล้างอยู่ไหน อ๋อที่ครบใช่ปะ ขอควันหน่อยก็ได้พ่อครบอะอ๋อไม่จัดการเอง
นี่หนูเป่าดิ หนูก็เป่า
พวกพ่อไม่ได้เรื่องเลย
หนูก็จุดหนูอีกอันก็ได้
ไม่ไหว
หนูจุดหนูอีกอันด้วย
มันเอาจริงดิ
มีดุเหมือนกันนะครับมีต่อยเหมือนกัน เพราะว่าหมัวตั้งกล้องนะ แต่ถ้าไม่ตั้งกล้องก็โอเคไม่เท่าไหร่
เสร็จไปแล้วป่ะเนี่ยถ้าเราไม่ทำคลิปนะ นี่
ก็ตีผึ้งก็ธรรมดานะครับผม
ครบผม
ของมิวแน่นอนเลยครับ ฮึบ หายใจไม่ค่อยออกนะครับผม
ฟันเยอะ
เยอะจัง
เดี๋ยวไล่ฝั่งนี้กันนะ
ขอดึงหน้ากากนะครับผม ขอใส่หน้ากากวันนี้นะครับเพราะว่า <laughs> มีต่อยนะครับผม เนี่ยสมมุติว่าน้องๆเนี่ยตัดช่วงนี้นะครับ อีเนี้ยปล่อย เอาแค่ช่วงล่างแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูก่อน
อืม
เนี่ยครับผมตัดแค่นี้พอนะครับนอกนั้นปล่อยแล้วก็เอาแค่หัวน้ำอยู่ต่อครับผมประมาณ ปลายเมษามาลุ้นอีกทีหัวน้ำเนี่ยจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดอกไม้ใหญ่มันออกนะครับ ช่วงเดือน 4 เดือน 5นะครับผมเนี่ยนะครับการตัดผึ้งแต่ถ้าน้องๆตัดไปหมดเลยเนี่ยมันจะไม่อยู่หรือว่าตัดไปหมด บางคนทิ้งแค่ลงล่างๆเนี่ยไม่อยู่มันไม่มีตัวอ่อนอันนี้มีอยู่นะครับอยู่ครับผมแบบนั้นนะครับเอาหนู เอาวางนอกก่อนยัง เนี่ยวางตรงพื้นน่ะวางตรงพื้นน่ะ
อ๋อพึ่งนะ
วางนี่ก็ได้เอ้ยไม่ต้องฮะนู่นวางนู่นเดี๋ยวหนูทำครบหล่นใส่
อืมน้องไหน
เนี่ยวางทั้งพื้นน่ะ จับไปแล้ววางนี้
เอาควันไหม
ไม่เอาลูก สมมุติว่ามีเกสรแต่นี้เกสรไม่ค่อยมีนะครับตัดเกสรออกก่อนน้องๆ เนี่ยครับเกสรนะครับ ถ้าน้องๆไม่ตัดแล้วตัดไปรวบหรือว่าไปคั้นเนี่ยมันจะขุ่นควักจากน้ำผึ้งสวยอลามแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งขุ่นควักนะครับผมดูไม่น่ากินนะครับแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ถ้ามันปนกับเกสรแต่คนซื้อเขาเนี่ยเวลาเขาซื้อเราไปแล้วเนี่ยเขาจะ โอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้มันขุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งน้องๆต้องตัดแยกใส่ถุงสะอาดนะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับผมหน้านี้เกสรส่วนมากจะน้อยมันจะลุยน้ำหวานก่อนผึ้งนะครับ
ไอ้หมานี่ใส่แป่งกันเนาะไม่ต้องใส่ถุงหรอก
ทีนี้จะโยนให้ปลาเลยนะครับผม โอ้
มันแจ๊ะแจ๊ะที่หัวหนูตลอด
ผมไม่ใช่ถอดหมวกโชว์แต่ผมหายใจไม่ออกเป็นคนอย่างนั้นนะครับผมบางคนบอกโอ้ยมันทำไมต้องถอดหมวกโชว์หน้าไม่ใช่นะครับผมคือมันหายใจไม่ค่อยออก แต่ถ้าผึ้งลุมจริงๆอ่ะผมไม่ดึงเลย นะครับเพราะดวงตาเราเป็นสิ่งสำคัญประมาณนั้นนะครับ
มันเบ้ที่หัวหนูอย่างเดียวเลยว่ะ
ไม่เข้าลูกไอ้โม่งอ่ะกันได้
ไม่เข้าแต่ลอยคาล้อออกไปดูเลย
ถุงสะอาดครับผมซื้อใหม่ๆเลยนะครับ ก่อนนี้สายจะติดขาประจำเลยนะครับผมเพราะว่า หลายท่านเหลือเกินที่สั่งผมไว้นะครับผม การตัดก็ไม่ยากนะครับตัดผึ้งเนี่ยนะฮะ โอ้โห อย่างนี้คุยกันได้ครับผม
โอ้โห
เบลเลอร์เลยครับผมเห็นไหมหัวน้ำนะครับผม อันนี้ของผมนะของเจ้ามิวนี่ควันดี <laughs> ของผมดับไปแล้ว แต่ถ้ามันไม่ต่อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปจุดนะครับผมพูดถึงนะฮะอันนี้ขอหมดนะครับผม
พ่อขอมีดปาดไอ้หน่อยนึงได้ปะมันยาวไปหน่อย
ได้ เดี๋ยวพ่อไปแต่งหนูไว้งั้นก่อนอ่ะ
วางหน่อย
เป่ามา อย่าไปทำอย่างนั้นต้องเป่าลูกตัวมันจะตาย เนี่ย เห็นไหมฮะหยอดใหม่นะครับผมคือมันจะอยู่นะครับแต่มันต้องเอาออกนะครับผมเพราะมัน เก็บของไม่ได้นะครับ
พ่อขอมีดหน่อย
หวานอมเปรี้ยวนิดๆ
เหลือมีเหลือมั้งวะ
เผื่อมาเกาะใหม่ให้เจ้าของเก็บไปก่อน <laughs> เราจะได้มาอีกใช่ไหมมิว
อืม
ขูดไว้ ฉลาด แต่ถ้าเกาะอีกเขาก็ให้มาตีนะครับผมเขาไม่ห่วงนะฮะ <laughs> มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็นี่เทคนิคนึงนะครับเพื่อนๆ การขูดขอนผึ้งขูดแบบนี้นะครับผม เนี่ยให้มันเนียนนะครับผมพูดถึงจะให้มันเกาะใหม่นะแต่อันนี้ผมก็ขูดทิ้งไว้เผื่อโอกาสหน้าปีหน้าว่างั้นเถอะหรือแรงหน้าแต่ให้เขาเก็บชุดมะนาวไปก่อนนะครับ
ไม่น่าเปิดเลย
ต่อยกันเหรอ
โดนหน้าผากไปแม่ดึงทันเดี๋ยวแม่งโดนอีกแน่
อ๋อดึงน้อยออกยัง
ออกแล้วขายโม่งเลย
โดนไปแล้ว ไม่ต้องเปิด
ไม่เปิดแล้ว
พอเปิดมันมองไม่ได้นะครับผึ้งหน้านี้อันตรายอยู่น้องๆนะครับ อย่าไปเปิดแบบผม <laughs> แต่ผมอึดอัดครับผมไปดูตัวกัน ดูตัวอ่อนกันครับผม ต่อยมือชาดิกนะครับผม งานจะจบ อันนี้ให้ปลาครับ
จริงงานจะจบอยู่แล้ว หน้าสองแม่เนี่ยตอนเนี้ย มันมีกลิ่นน้อยที่หน้าหนูมันก็ใส่เลยเนาะ
ยิ่งมีกลิ่นมันจะยิ่งลุมนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเวลามันลุมเยอะๆเนี่ยก็ต้องเอาควันเนี่ยจุดอย่างนั้นนะลูก แล้วก็เอาปลาถ้าตอมหัวเยอะยกควันมาที่หัว
ตอนหายใจไม่ออก
เห็นไหมที่หัวผมนะครับ ไม่เล่นนะครับแต่มาเล่นตอนจบ เนี่ยครับการป้องกันคือมิวจะต้องเอาควันเนี่ยไปทั้งตัวเขาถ้ามันต่อเยอะๆนะมาเล่นตอนจบ เนี่ยครับการป้องกันคือมิวจะต้องเอาควันเนี่ยไปทั้งตัวเขาถ้ามันต่อเยอะๆนะครับ แต่ต่อเยอะจริงนะครับผม
เพราะหนูว่าขึ้นเรือก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนดิ พายเรือก็ไม่เป็น ถ่อเรือ มันก็ไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ถ่อซ้ายพลิกขวาถ่อขวาไปพลิกซ้ายผึ้งก็ตามครับผม ดีนะที่ทำครบมา แบบโอเคหน่อยอะ <coughs> นี่ ยังกุยอยู่
ของผมอันนี้ของผม
ยังป้องกันได้อยู่นี่ของเจ้ามิวส่วนของผมข้างหลังยังไม่หมด ก็หมัวสาธิตให้น้องๆรู้ว่าการตัดมันเป็นยังไงตัดแบบไหนให้มันอยู่ หรือว่าจะตัดมาแค่กินอะไรเงี้ยเราจะทิ้งส่วนไหน นะครับที่มันจะอยู่อะไรเงี้ย ก็ลีลาหน่อยนึงก็ธรรมดานะครับ <coughs> ไม่ใช่ตีผึ้งลีลาแต่เราต้องอธิบายให้กับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ที่อยากรู้อยากศึกษาบางท่านก็ถามมาบอกว่าพานผมตัดไว้เนี่ยมันไม่อยู่เลย ก็บอกงั้น นะครับ ที่ไม่อยู่ก็คือว่าบางทีเนี่ยเขาตัดเยอะแล้วอีกอย่างนึง หมอนี่ใช้ควันคุ้มครองตัวเองเยอะอยู่นะครับผมแต่ของผมมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ พอมันได้มันมาตอมผมเยอะๆเนี่ยผมก็จะดึงหน้ากากแต่รู้แล้วว่าผึ้งรังเนี้ย เพราะว่าอากาศฝนตกนะครับวันนี้ไม่ครึ้มนะครับผมก็มีแดดมีร้อนอบอ้าวนี่แหละนะครับ ช่วงเนี้ยฝนมาไวนะครับ พายุมาไวฝนฟ้าคะนองมาไวนะครับน้องๆตีผึ้งไม่ว่าสูงว่าต่ำ อย่าประมาทนะครับผมเพราะว่าบางรังจู่โจมแบบแต่ที่รอดกันมาได้ก็คือครบควันนะครับที่ผมทำกันเนี่ย ควันอย่างเดียวเลยที่ช่วยได้ ไม่มีอะไรเลย
ดูเหงื่อดิ
ชุดทหารจิ้มถึงเนื้อพูดง่ายๆนะครับผมเนี่ยชุดเนี้ย ไม่ใช่ชุดเก่งนะครับผมแต่ผมมาคนขี้ร้อนผมก็เลยจะใส่ชุดแบบนี้เลยไม่มีชุดตีผึ้งกับเขาที่กันได้ที่สุดก็คือหน้ากาก หน้าพวกผมไม่โดนแต่เจ้าเนี่ยห่วงรอเปิด
ไม่เปิดเป่าควัน
อ๋อเปิดเป่าควันช่วงนั้นผึ้งมันกำลังเล่นอยู่นะครับเพราะว่ามีกลิ่นเหล็กในที่ผมแล้วผมโดนไป 6-7 ตัวหนูโดนกี่ตัว
สองตัว
2 ตัวที่หน้าผากตัวนึง
แล้วปากร้องเจอเนี่ย
ปากตัวนึงเพราะสงสัยหนูถอนนี่แล้วออกไม่หมดแล้วมันมาทิ่มนี้ป่ะ
ไม่ใช่ถอนออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นแล้วเห็นรอยแล้ว
อ๋อตอนเลิกไอ้โม่ง นะครับถ้าไม่เปิดไอ้โม่งก็ไม่โดนแต่ควันนะอย่าทิ้งพอโดนเขาโดนแล้วเนี่ยผมก็จะบอกลูกให้ เอาควันเนี่ยไปทั้งเหนือลมให้ควันเนี่ยมาลมเรานะครับเราก็ทนหน่อยนึงผึ้งมันจะโจมตีเต็มเลยนะเวลามันลุมทึงอย่างที่ผมหันกล้องไปหาเจ้ามิวนะครับคนที่เขาโดนลุมทึงนะครับผมก็อย่างนี้แหละครับผมเวลาไม่มีควันช่วยเนี่ย เราเห็นใช่ไหมมันจะดำมืดเต็มหัวก็เลยเต็มหน้าก็เลยจุดสำคัญนะ ถ้าผมโดนอย่างเงี้ยตั้ง20ตัวผมหายใจไม่ออกเดี้ยงเหมือนกันนะครับผมเนี่ยการป้องกันผึ้งต่อยนะครับผม ก็สอนลูกไปด้วยนะครับแต่นี่เขาไม่ค่อยแพ้ผึ้งแต่มิมมันก็จะคันขึ้นผื่นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับเดี๋ยวถ้าเจอได้เห็นคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ดูคลิปเนี้ยนะครับโหดหน่อยนึงนะครับ แต่ตอนขับต่อยเรานี่เราถ่อเรือมานี่แม้เนาะมันทรมานสวัสดีครับผม <laughs>